ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆนะคะค่ำกับมืดแล้วนะคะ6 โมงกว่านะคะ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะของพ่อตอนะคะ ได้เอาตัวเลขแนวทางมาให้นะคะ ตั้งแต่4 โมงแล้วนะคะแอดค่าเห็ดกับข้าวกับน้ำอยู่ก็เลยบ่ได้มาลงให้ FC ทางช่องนะคะกะ พ่อต่อนะคะให้มานะคะงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ให้ติด4นะคะเพิ่งกระเด็นที่4นะคะ บนหลุดนะคะ บนกระลุดนะคะ เขาที่4นะคะ แต่ว่านี่เพิ่นให้เป็นล่างนะคะ มันขึ้นบนนะคะ เป็น 44นะคะเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันแล้วกันนะคะพอต่อว่างวดนี้นะคะให้หน่อยกว่าเก่านะคะบ่ให้หลายคู่หลายชุดนะคะ บนมี6ชุดล่างมีแค่4ชุดนะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อนะคะ FC นะคะก็ไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าทางช่องเองก็ได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางคือกันนะคะ ขอให้พ่อ แม่พี่น้องนะคะ ทุกคนทุกท่านเอาไปพิจารณาเอานะคะคันมักชอบถึงจัดนะคะคันขัดกับพานเด้อนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขนะเด้อนะคะ ฝากกดเป็นกำลังแรงใจ เพื่อจะได้เอาตัวเลขแนวทางมาตอนพี่ตอนน้องนะคะ การบ่เสียเวลานะคะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของปอต่อกันเลยนะคะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะของพ่อตอนะคะ วันที่1 พฤศจิกายน นะคะ ให้มากนะคะ พ่อต่อ ของพ่อตอนะคะ บนนะคะ บนวิ่ง บนวิ่งลูดนะคะ พ่อมันก็ได้บอกว่า เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเด้อนะคะ ที่เขาสิรุดก็อย่าว่ากันนะคะ ก็แนวทางก็มีเขาแน่รุดแน่นะคะ FC วิ่งลูด 5กับ2นะคะหายมา เด่นที่5 รองที่ 2 รองที่ 2 นะคะ จับคู่ 05 02 05 02 05 02 95 92 65 62 เด่นที่ 5 นะคะ คือว่า 05 95 65 นะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะของพ่อต่อเด้อนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางนะคะ มาฝาก FC ทางช่องนะคะ แนวทางมีเขามีหลุดนะคะ เด่นให้นะคะ พ่อต่อ บนเป็นบนนะคะ พ่อต่อ บนเป็นบนนะคะ กลับมาล่างนะคะบัดนี้ ขยับขึ้นไปนิดนึงนะคะ ล่างนะคะ ล่าง วิ่งรูด ส้นกันนะคะ เด่นที่ 5 รองที่ 6 เด่นที่ 5 รองที่ 6 จับคู่ 95 96 95 96 05 06 เอาค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของ พ่อต่อนะคะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นะคะ แนวทางของพ่อต่อนะคะ บนวิ่งรูดเด่นที่ 5 รองที่ 2 นะคะ จับคู่ 05 95 65 02 92 62 นะคะ ล่างวิ่งรูดเด่นที่ 5 รองที่ 6 นะคะ จับคู่ 95 96 05 06 นะคะ สังเกตนะคะ 5 นะคะ ชนกันเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ชนกันนะคะ บนล่างนะคะ ชนกันเลยนะคะ เพิ่นให้มานะคะ แนวทางนะคะ เอาละค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ มักถึงจัดนะคะ ขัดกะผ่านเด้อนะคะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ พ่อต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้เอาตัวเลขแนวทางนะคะ มาต้อนพี่ต้อนน้องนะคะ ก็ขอให้เอฟซีทั้งช่องนะคะ พ่อแม่พี่น้องเอาไปพิจารณาเอา เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเด้อนะคะ สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าทางช่องเองก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ นะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันอีกนะคะ พี่น้องนะคะ ขอให้แตกบนแตกล่างเด้อพ่อต่อนะคะ งวดวันที่ 1 นี่นะคะ 1 พฤศจิกายนนะคะ ขอให้แตกบนแตกล่างนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ